สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยค่ะ หวยฮานอยของวันที่ 11 นะคะ ของเมื่อวานไม่ได้มานะคะ วันที่ 10 ไม่ได้มา แอดมินรู้สึกไม่สบาย ก็เลย มันไม่ไหวอะ่ะ มันไม่อยากจะคิดอะไร ช่วงนี้อาจจะให้แบบเข้าไม่เต็มที่เนาะ ก็คือเข้าไม่เต็มที่หมายถึงว่าเข้าไม่ครบทุกฮานอยอะ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวพยายามจะรวบรวมจิต รวบรวมสติ รวบรวมพลังเนาะ เพื่อที่จะให้ใครที่เอาไปแทงแล้วจะได้ถูกทุกงวดเนาะ โอเค เดี๋ยวจะให้ของวันที่ 11 เลยนะ แอดมินจะให้เด่น 4 เลข 4 นะคะ รอง 3 เลข 3 นะคะ เด่น 4 รอง 3 ค่ะ เขียนผิด 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 36 37 38 39 30 38 6 4 7 5 4 0 8 หวยของวันที่ 11 นะคะ แอดมินให้เด่น 4 รอง 3 นะคะ เด่น 4 รอง 3 ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยเลยค่ะ ใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มกับแอดมินสามารถแจ้งแอดมินใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครตามวันนี้ขอให้ถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ